สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สุขุสุขคนนะคะเมื่อนี้ได้เวลาแล้วตอนนี้น้องมิวอยู่ที่บ้านนะคะบ้านเกิดเมืองนอนน้องมิวนะคะกำลังสิเดินทางไปที่สวนนะคะเพื่อที่สิไปเบิงแล้วก็สิไปตามหาน้องหมาที่หายไปนะคะเป็นน้องหมาพันธุ์ชิวาวานะคะเป็นน้องหมาที่น้องมิวดูแลมาน้องมีอายุประมาณหกปีแล้วนะคะแล้วก็เป็นตัวเล็กๆนะคะสีขาวส้มขาวส้มนะคะพี่น้องผู้ใดที่พบเจอในเขตบรรทัดเชียงเครือปงให้นะคะวัดป่านาสวรรค์นะคะถ้าท่านไหนเห็นนะคะหนูรบกวนฝากประชาสัมพันธ์ผ่านคลิปนี้นำแน่นะคะให้เอามาคืนหนูนะคะหนูนอนบ่ได้กินบ่ได้นอนบ่หลับมันเป็นเรื่องที่อยู่ในใจหนูมาตลอดเลยมื้อนี้หนูถึงตัดสินใจกลับมาบ้านเพื่อสิมาตามหาน้องหมานะคะหรือผู้ใดที่อ่าพบเห็นมีเบาะแสนะคะก็ฝากประชาสัมพันธ์นำแน่มื้อนี้มิวสิเข้าไปสวนเพื่อสิไปเบิ่งน้องหมาทั้งหมดนะคะว่าอยู่จั่งใดกินจั่งใดแล้วก็สิไปที่สำคัญก็สิแวะไปหาหน่อไม้นำคลิปนี้สิเป็นคลิปอ่าบรรยากาศพาพี่น้องเดินทางไปสวนแล้วก็คลิปหน้ามิวสิพาพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ไปเบิ่งวิถีชีวิตของมิวรัชฎาพรยามว่างค่ะมิวอยากกินแกงหน่อไม้มื้อนี้มิวก็เลยกะว่ามิวสิไปหาหน่อไม้ตอนแรกหนูโทรไปชวนหมู่แล้วล่ะแต่ว่าโทรไปชวนพี่นางพี่นางก็บ่ว่างพี่นางก็ไปจกยางมื้อนี้ก็เลยสิไปหาหน่อไม้กอที่มันอยู่ข้างๆสวนนะคะที่กินประจำนะคะซึ่งเป็นกอของลุงกับป้า <laughs> เฮาสิบ่ไปไกลค่ะพี่น้องเพราะว่าป้ากับลุงก็ปลูกไว้นะคะบ่ซั้นก็สิลงไปหม้องท้ายสระนะคะท้ายสระก็สิมีกอหน่อไม้แล้วก็อยู่นำป้าลุงเจ้าของนี่ล่ะนะคะสิลองย่างเข้าไปเบิ่งว่าอ่าหน่อไม้เกิดหรือยังเพราะว่าตอนนี้อยากกินแกงหน่อไม้แห้งแล้วก็สิไปเก็บผักผักอิหยังก็ที่มันมีหนามแหมค่ะเขาเอิ้นผักหยังผักที่มันมีหนามอืมหนูก็ผักที่มีหนามบ้านหนูเอิ้นผักกันยาบ่กินที่ว่ากินกับแกงหน่อไม้นะคะมันเกิดดีดีเกิดอยู่สาน้องมิวนี่ล่ะนะคะมื้อนี้ก็เลยมาอัปเดตนะคะวันนี้ให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ได้รับรู้ว่าลูกสาวจะไปทุ่งนา <laughs> แล้วก็สิไปเบิ่งบักม่วงบักม่วงปลายเหลือบ่น้อบ่แม่นมันสุกเบิดแล้วบ่ก็หรือมันแก่เบิดแล้วนะคะสิเข้าไปเบิ่งสวนแล้วก็สิไปเบิ่งน้องหมานำค่ะนะคะสมาชิกที่สวนหายไปหนึ่งโตพอดีว่าน้องสาวโทรมาบอกว่าน้องหลุดออกจากกรงนะคะหลุดออกจากกรงแล้วก็หายไปเฮียบัดเฮียอยู่ในหน้าพร้อมพี่น้องเอ้ยคันคนเห็น แล้วคนเอาไปเลี้ยงหนูก็ยังพลอยดีใจเด้อค่ะ แต่ว่าหนูย้านน้องถูกหมาตัวใหญ่แบบไล่ต้อมแล้วน้องหายไปในป่า ย้านน้องหมามันหากินเองบ่ได้น่ะแหม คิดหลายสิ่งหลายอย่างเป็นห่วงแรงตอนนี้นะคะ ถึงแล้ว อ้าว มีเด็กอยู่ เด็กที่ไหน มาแล้วพี่น้อง ตอนนี้เราถึงที่สวนแล้วนะคะ บ้านสวน โอ้ย แต่ว่าเป็นตายเบิดระบบต้นอะโวคาโดบ่มีคนอยู่ อ้าว มีเจ้าถิ่นรับ มีเจ้าถิ่นมารับแล้วนะคะ เราไปดูกัน มันทำงานดีจังเลยเนี่ย ต้อนรับเหรอ ทำงานต้อนรับเหรอเนี่ย ป้าเอ๋ก็จ้อยเดี๋ยวลูกกินเขาวพ่ท่านหมูด้วยนี่ ว้าย <laughs> ทำไมมีขนล่ะ ฮะ ทำไมนายมีขนล่ะนี่ เอามันยังคือออกจากนี่เมื่อไหร่เนี่ย ทำไมหลุด พี่น้องเบิ่งโลด ขนาดไก่หลุดออกจาก ไก่หลุดออกจากคอก หมายังบ่กินเอา หมายังบ่กัด คือหมาอยู่นี่มันบ่กัด เห็นตรงนี้ไหมที่ว่าเป็ดโดนกัดอะค่ะ อืม ก็เห็นแต่ซาก จิตใจก็ยังเสียใจ เสียความรู้สึก เบิ่งค่ะ ขนาดมันหลุดมานี่ก็หมาอยู่นี่ก็บ่กัดบ่หยังอยู่แล้วจั่งซี้แหม จะเข้าไปข้างในไหมหรืออยู่ข้างนอกล่ะลูก ฮะ ไหนมาดูดิ มาดิ น้ำปั่น Hi say hi ครับผม น้ำปั่น นี่ เด็กชายน้ำปั่น ขี้อ้อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาค่ะทุกคน มาเบิ่งบรรยากาศ อันนี้สิเป็นบ้านสวนเรือนหลังน้อยๆที่น้องมิวเฮ็ดไว้ค่ะ แต่กี้อั่นหนูเฮ็ดสวนบัดนี้บ่อยากเมือบ้านบ่อยากเมือบ้านบ่อยากขึ้นเมือ พอดีตื่นขึ้นมาก็สิได้เฮ็ดเวียกจั่งซี้นะค่ะ ก็เลยเฮ็ดไว้ บัดนี้ให้น้องสาวกับน้องชายมาอยู่ เพราะว่าเจ้าของกลับไปล่ำปาดบักม่วงพี่น้อง บักม่วงเป็นหมากแล้ว นี่หมิวมาผู้เดียวกันเพราะว่าให้แม่กับน้องมาน้ำกลน โอ้ยมันมันมันสุกแล้วเตี่ย สุกแล้วเตี่ย เราอยู่ที่ บ้านสวนของเราเองค่ะทุกคน คือได้กินซากหมาเน่ามา แสดงว่าเด็กน้อยซุมนี้ไปกินซากเน่ามาได้เนี่ย ป๊าด พี่น้อง ให้ว่าวันหนึ่งบ่บ่เป็นสปอยเจ้าของเด้ เชื่อไหม รัชฎาพรเป็นคนที่ปลูกมะหุ่งดกมาก อันนี้อยู่ทงหน้านะคะ โกมะฮุงอยู่ทง พี่น้องเบิ้ง ดกบักคัก ดู ฝีมือหมิวเองค่ะทุกคน เป็นคนปลูกกกมะฮุงดกดกเฮ้ยผู้ใดไปขุดกกมะเขือฉัน อืม นี่ต้นมะเขือ มันเกิดอยู่นี่ แล้วก็มีต้น มะเอิกเอาไว้ตำมะฮุงนี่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 มะเอิกมะเอิกพี่น้องแต่กี้มันเป็นนั่นตรงนี้มันเป็นสวน เป็นสวนนั่น ยูคา ช่วงหน้าร้อนๆจังซี่หน้าฝนตกจังซี่มิวสิได้เฮ็ดตลอดเลยเด้พี่น้องนี่ ได้เฮ็ดยูคา ได้เฮ็ดแต่กี้มิวเอาละอันเสื้อเห็ดละโงกไปไว้หั่นได้ฮอดเห็ดละโงกกินพี่น้องเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่า มิสิลงไปเบิ่งหน่อไม้ ป๊าดผักอีเลิศคืองามแต่ว่า ฝีมือรัชดาปลูกค่ะผักอีเลิศนี่ค่ะ มันเป็นตาตัด ป๊าดเอาไปห่อเมียงเอาไปห่อ งามงาม พี่น้องเบิ่งใบผักอีเลิศ พูดอะ เบิ่งใบผักอีเลิศ เอาหน้ามาแต่ใส่ เอิ้นหาหน้าก่อน พุดพุดพุดพ่อใหญ่พง ตาพง มาแต่ไส เห็นหมาน้อยบ่ อีซ่าแหม ตัวขาวๆเหลืองๆน่ะ เฮียแหม ถามหน้าหน้าว่าบ่เห็น สะออนแหมเฮาสิเอาไปเฮ็ดกินกับหยังผักอีเลิศห่อใส่กับหมูเด้งก็แซ่บเด้เนาะ เราต้องหาเมนูนะทุกคนเราต้องหาอะไรทำนะ เพราะว่าผักอีเลิศเรางามเหลือเกินค่ะ เด็กๆ เดี๋ยวเราไปหา หน่อไม้กันค่ะทุกคนไป ออกลาดตระเวน